ก็อยู่ฝั่งนี้ ถ้า5มาหลักสิบก็นี่ครับ
YouTube ครับ
759 คือตัวเดียวกันนั่นก็756อ่ะ
จานเลข
นะครับอยู่ประมาณนี้เนอะ อาจารย์แม่ยังใช้ได้แต่ว่ามันจะมีตัวเปลี่ยนคือตัวนี้กับตัวนี้ อาจจะเป็น7ได้อันนี้อาจจะเป็น9ได้นะผมบอกถ้า5มาก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมนี้โอ้น่าสนอยู่นะ ใครจะเอาตรงก็ได้คือปกติเราให้
ตัวหัวตัวหัว
615516 หาซื้อให้เผื่อให้ได้ลอตเตอรี่เลข8อยู่หลักแสน หลักหมื่นนี่เอาเลข0แต่อันนี้จะเป็น0กับ9ก็ได้มีแค่2ตัวแค่นั้น เราต้องไปทำการบ้านหนักนะ
รางวัลที่หนึ่ง8 หลักแสน
แล้วถ้า8หลักแสนมาเราก็วุ่นนะงานนี้วุ่น นะครับวุ่นเหมือนกัน นะครับนี่ให้ดูนะนี่ ทีนี้เราจะมาต่อเลยมั้ง เพราะ ช่วงนี้เกี่ยวกับผมชอบออกอ่ะเมื่อกี้ก็ออกวันเกิด
ยารีสบ้าง
งวดก่อนนั้นก็ออกยาริสแล้วก็งวดก่อนนั้นก็ออกบ้านเลขที่ เหลืออายุยังไม่ออกเลย59แต่ก็ออกต้นปีหรือเปล่าต้นหรือ
อยากจะวัดสักตั้งหนึ่ง
คือไม่รู้ออกไม่ออกแต่ว่าเขาอยู่ในเป้ากลุ่มกลางเนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์แม่คือตัวกลางก็ผมก็ไม่เชื่อมายุผม759เอาตัวเก่ามา2ตัว แล้วแถม9ทีนี้เราไปดู มันได้เขียนไหมเนาะ ที่ออกปีที่แล้วอ่ะ475 775ถ้ามาตก9อันนั้นมัน987เนาะ897โอ้โหมีส่วน คือเรามาดูเนาะ เรามาดูปีที่แล้วออกสังเกตดูดีๆนะในปีที่แล้วออกอะ เราจะไล่หลักหน่วยมา0นี่เอาแค่เริ่มจาก0ว่า0 7 7 7 7 5เห็นไหม5ออก2ทาง ถ้ามา0ก็ถามว่าได้ไหมก็ตรงนี้5ปั๊บ5มีโอกาสที่มันบอพ่วงเลขล่างก็ได้เห็นไหมเลขล่างออก79ข้างบนนี่เห็นไหมจะเป็นเลขล่างนี่ออกมีเปอร์เซ็นต์ออกเลย ถ้าเข้า0ก็อยู่แถวนี้เห็นไหม มันคล้ายๆกันบันไดไล่อยู่ตรงนี้มันจะคล้ายๆกันมาก ผมลองไล่บันไดดูแล้วใกล้เคียงกันมาก มันจะเป็น4 3ตัว เดี๋ยวนะผมไล่ไปเดี๋ยวผมจำได้ไล่ยังไงมันก็เป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าหลักสิบของ20 ปีย้อนหลังมันจะมาอย่างนี้เลยเห็นไหม 4 4 4 0 7 7 5เห็นไหม5มันจะออกหลายตัว นะมันก็จะเหมือนกันเลยนะ หลักสิบของ20ปีย้อนหลัง4 4 4 0 7 7 5มาทางนี้ก็ได้ มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้ แต่ตัวมันจะทำให้เราเชื่อมกันเยอะ ตรงนี้มันจะทำให้เราเชื่อมเยอะ แล้ว หลักหน่วยมาโชว์หรือเปล่า หลักหน่วยเขาก็โชว์นะเมื่อกี้แนวหนึ่งว่า บางครั้งตัวหัวกับ
ตัวท้าย
ตัวท้ายงวดนี้บางครั้งก็อยู่ใกล้กันนะเดี๋ยวผมจะให้ดู คือมันมีหลักการอยู่หนึ่งบางครั้งผมหา ตัวหัวไปมันไปออกตัวท้ายเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมเหตุผลทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
มันโดดสลับอ่ะ
คือบางครั้งนะการหา เดี๋ยวเมื่อกี้ มันอยู่ไม่ไกล มันจะอยู่ไม่ไกลตัวหัวงวดที่แล้วคืองวดที่แล้วออกอะไร3งวดที่แล้วออก436เนาะ เข้า3มาฮะ มันก็ไม่ได้อยู่ไกลนะ ดูสังเกตดูงวดก่อนเนาะตัวหัวออก436นี่หวยก็ออก83มันก็เชื่อมกันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ถ้ามันเป็นฝ่ายนี้ก็583ที่นี้331หวยก็อาจที่ตัวหัวมันอาจจะเป็นออกเป็นตัวหลังก็ได้นะ เห็นไหมก็331ตัวอ้อมข้างของตัวหัวคือกลุ่มเลข0เลย แต่ถ้าเขาไม่ออกตรงก็ถ้าไม่ออกเป็นตัวหัวก็น่าจะเป็นออกตัวหลังได้เหมือนกันเห็นไหม นี่83แล้วก็08ต่อกันเลยก็ได้ นั่นมันมีที่มานะ ถ้า2ยากนะตามหลักยังยากอ่ะ2จะมาหลักสิบยากแต่ว่าไปดูย้อนหลังได้พอได้อยู่แต่ถ้ามาเอาตื้นๆไม่ได้ ตื้นๆหลักสิบของเลขล่างเขาจะไปแค่8แค่1แค่0อะได้แค่นี้อะ3ตัว คือ80กว่า10กว่าหรือ0กว่าอะไรแบบเนี้ย
ล่างเขาก็ยังไม่ค่อยชัดนะชิงดำอยู่
ล่างอยู่ประมาณนี้มันชิงดำอยู่กันคือเป็นเลขพัวพันกันหมด
ใช่ครับ
คือล่างผมถ้าให้ตามผมเช็ดน่ะมันจะมีแค่81ได้18ได้08ได้นะไม่ต้อง80นะ08ได้11ได้แค่นี้เนาะไม่กี่ตัวนะ
แถมหนึ่ง
แบบตามหน้าตื้นล่างจะมี08
แถม
18 81 11มีแค่นี้08 18 81 8 1 1 1มีแค่เลข4ตัวนะล่างอ่ะ
สี่
ไล่จริงๆเอาตามหน้าตื้นนะ
อืม
หวยจะมีแค่เลข4ตัวแต่ผมไม่เขียนนะ
อืม
ปล่อยให้ออกตามสไตล์เราเลย
มันแท้นี่แหละถึงจะได้รู้
เลขล่างอ่ะจะมี08 18 81 11 1 ว่า10ได้ไหม10ก็ได้5ตัว มีแค่นี้อยู่ฝั่งนี้ ถ้า5มาหลักสิบก็นี่ครับ
YouTube ครับ
759 คือตัวเดียวกันนั่นก็756อ่ะ
การเลข
นะครับอยู่ประมาณนี้เนอะ อาจารย์แม่ยังใช้ได้แต่ว่ามันจะมีตัวเปลี่ยนคือตัวนี้กับตัวนี้ อาจจะเป็น7ได้อันนี้อาจจะเป็น9ได้นะผมบอกถ้า5มาก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมนี้โอ้น่าสนอยู่นะ ใครจะเอาตรงก็ได้คือปกติเราให้ 615516อาจจะ
ไหนเขาดูหน่อยครับ
ตัวหัวนะแต่ตัวท้ายผมยังไม่รู้นะผมเขียนไปตามอายุผมเฉย
<laughs> ดูรางวัลที่หนึ่งอันนี้ตัวหัวเนอะ
ตัวหัวนะไปหาซื้อดูแต่ใครจะเอาตัวหลังเป็นอะไรก็ได้อ่ะ
แน่ลุงต้อง
อันนี้ตัวหัวนะนี่ตัวหัว
ตัวหัวตัวหัว
หาซื้อให้เผื่อให้ได้ลอตเตอรี่เลข8อยู่หลักแสน หลักหมื่นนี่เอาเลข0แต่อันนี้จะเป็น0กับ9ก็ได้มีแค่2ตัวแค่นั้น แต่นอกนั้นจะเป็นอะไรข้างหลังก็แล้วแต่นะผมไม่รู้นะ ครับอยู่ประมาณนี้นะอันนี้ผมเขียนนะ
ตัวหัวตัวหัว
เพราะช่วงนี้อายุผมมันกับวันเกิดผมอะไรเกี่ยวกับผมมันเนาะ
ครับ
เลขตัวเก่าอ่ะ นะ59เมื่อกี้ก็ออก594เราก็ยก59มาใกล้ๆง่ายๆแบบนี้เลยง่ายๆเลย
ครับ
คืออายุผมมันก็แปลกๆอยู่นะงวดนี้แปลกๆถามว่าที่มาของ
อายุ
59เนี่ยมาแต่ไหน ก็เราไปดูผลไม้กลุ่มกลางอ่ะมาดูการเชื่อมตัวของ หวยที่ออกอ่ะนะแล้วก็พยายามเชื่อมตัวอยู่ก็เลยว่าอ่ะ
เห็นพอดี
มีความเป็นไปได้หรือเปล่าเขาจะออกโซนไหนกันแน่แล้วก็มีการเชื่อมตามที่เรามองอ่ะการเชื่อมตัวแล้วสลับ มันก็เป็นแปลกว่าทำไม ย้อนหลัง20 ปีทำไมต้องมาฝังอยู่ณจุดนี้แบบนี้ นะก็เลยมันมีเหตุผลเลยก็แล้วโจทย์เรา แล้วว่าเลขตัวเก่าจะมามันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกเพราะเริ่มจาก6 งวดมานี่6 งวดที่ผ่านมานี่คือเลขมันจะอยู่ตัวใกล้ๆตัวเก่าตัวนี้ละ ตามมุมมองผมนะ ว่าจะเป็นตัวไหนคือไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมจะชี้บันไดให้ดูอยู่ แต่ก่อนอื่นเราก็จะเอาอันนั้นหรือเปล่า เอา เอาทางของ
หลักแสน
ตัวหัวดีกว่าเนาะ
เอาหลักตัวหัวนะวันนี้เราถึงตัวหัว
วันนี้ชี้ตัวหัวก่อน เดี๋ยวจะบอกกลุ่มตัวท้ายก็ได้มันน่าจะบอกวันที่เท่าไหร่นี้ ถ้า5มาหลักสิบก็นี่ครับ
YouTube
759คือตัวเดียวกันนั่นก็756
เลข
นะครับอยู่ประมาณนี้เนอะ อาจารย์แม่ยังใช้ได้แต่ว่ามันจะมีตัวเปลี่ยนคือตัวนี้กับตัวนี้ อาจจะเป็น7ได้อันนี้อาจจะเป็น9ได้นะผมบอกถ้า5มาก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมนี้โอ้น่าสนอยู่นะ ใครจะเอาตรงก็ได้คือปกติเราให้ 615 516อาจจะพลิก